จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ต้องเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส โดยต้นทุนทางวัฒนธรรมและศักยภาพของชุมชน การผลิตสินค้าที่มีอัตลักษณ์เพื่อสานพลังเป็นชุมชน สู้ภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ สมาชิกกลุ่มบาลาโหมบาซาในชุมชนบาลาโหม อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี เป็นตัวอย่างของชาวบ้านที่ปรับตัวสู้ภัยโควิด สิบเก้า ด้วยการใช้ศักยภาพของทุนทางวัฒนธรรมเป็นทางเลือก คือการจัดทำหน้ากากผ้า ด้วยการสร้างสรรค์เป็นลวดลายบนงานหัตถกรรม โดยประยุกต์เอามรดกทางประวัติศาสตร์ของชุมชนบาลาโหม มาสร้างจุดเด่นในการสืบสานศิลปะวัฒนธรรม ให้ลูกหลานของชุมชน และเผยแพร่แก่สังคม การจัดทำหน้ากากผ้าแทนหน้ากากอนามัยที่ขาดแคลน นับเป็นยุทธศาสตร์ที่สอดรับความต้องการของตลาดในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี อีกทั้งเป็นการสร้างงานสร้างรายได้แก่สมาชิกในกลุ่มได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้สมาชิกกลุ่มบาลาโหมบาซา ยังได้รับการสนับสนุนจากศูนย์เรียนรู้การท่องเที่ยวอารยธรรมปัตตานีในโครงการวิจัยและพัฒนาศักยภาพเยาวชนนอกระบบจังหวัดชายแดนภาคใต้ สู่การเป็นผู้ประกอบการสร้างสรรค์บนฐานทุนทางวัฒนธรรมชายแดนภาคใต้ในการส่งเสริมความรู้และช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้สินค้าและชุมชนได้เป็นที่รู้จักแก่ประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขยายโอกาสสร้างช่องทางในการจัดจำหน่าย ทำให้กลายเป็นสินค้าที่นอกจากจะสร้างชื่อเสียงให้กับชุมชน ยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับสมาชิกอีกด้วย ที่สินค้าที่ตนบรรจงสร้างมาจากมือ กลายเป็นที่ยอมรับและชื่นชมทั้งจากชาวไทยและชาวต่างชาติ ชุมชนบราโหมนับเป็นอีกหนึ่งชุมชนต้นแบบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สามารถรับมือกับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า แสดงให้เห็นถึงรากฐานที่เข้มแข็งของสังคม เป็นอีกหนึ่งพลังชุมชนที่ช่วยให้ประเทศชาติก้าวพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ